เพื่อนบ้านเผยนิสัยที่แท้จริงของนายมนิตจากกรณีที่นายมนิตหนุ่มใหญ่ชาวร้อยเอ็ดถูกรางวัลที่1แต่ไม่รู้หนังสือเมียสลักชื่อด้านหลังสลากก่อนโอนเงินเข้าบัญชีของเมียจำนวน 5,970,000 บาทแต่เมียหนีไปกับชายอื่นนายสำริดหานอาสาอายุ53ปีเพื่อนบ้านเล่าว่านายมนิตและนางอังคณาอยู่กินกันมา26ปีหลังจากนั้นนางอังคณาได้พบกับนายเทิดศักดิ์ที่งานวัดและพูดคุยกันถูกคอซึ่งนายเทิดศักดิ์พิการเดินไม่ได้ไม่มีคนดูแลจากนั้นนางอังคณาจึงรับนายเทิดศักดิ์มารับเลี้ยงดูที่บ้านซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของนางอังคณาที่อยู่กับนายมนิตอยู่กันแบบ3คนผัวเมียส่วนนายมนิตเป็นคนธรรมะธรรมโมนุ่งขาวห่มขาวนอนแบบสบายๆเข้ากันได้กับทุกคนแต่อ่านหนังสือไม่ออกและคอยช่วยเหลือนายเทิดศักดิ์เท่าที่จะทำได้ที่ผ่านมาทั้ง3คนผัวเมียอยู่กันก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกันนายมนิตมักจะถูกหวยบ่อยเมื่อถูกรางวัลก็จะให้นางอังคณาไปขึ้นเงินเอาเงินไปใช้จ่ายส่วนนางอังคณานั้นที่ผ่านมาก็เป็นคนดีไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ